พระผู้มีพระภาคตรัสที่เชตวันอีกเช่นกันว่า ภิกขุทั้งหลายผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเช้า ผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเที่ยง ผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเย็น ผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเช้า โดยที่สุดแม้ชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใดเจริญเมตตาจิตในเวลาเที่ยงโดยที่สุดแม้ชั่วการหยด น้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใดเจริญเมตตาจิตในเวลาเย็น โดยที่สุดแม้ชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค การเจริญเมตตาจิตนี้มีผลมากกว่าทานที่บุคคลให้แล้วสามครั้ง ในวันหนึ่งนั้น ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มาก กระทำให้เป็นญาณดุจเครื่องนำไปกระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี พระองค์ตรัสอีกว่าภิกขุทั้งหลาย หอกมีใบอันคมถ้าบุรุษ พึงมากล่าวว่า เราจักงอเข้าจักพับจักม้วนซึ่งหอกมีใบอันคมนี้ด้วยฝ่ามือ หรือด้วยกำมือดังนี้เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นเป็นผู้สามารถเพื่อจะงอเข้า เพื่อจะพับ เพื่อจะม้วน ซึ่งหอกมีใบอันคมโน้นด้วยฝ่ามือ หรือด้วยกำมือได้หรือหนอเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะว่าการที่จะงอเข้าจะพับจะม้วนซึ่งหอกมีใบอันคม ด้วยฝ่ามือ หรือด้วยกำมือ กระทำไม่ได้ง่าย ก็แหละบุรุษนั้นพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความเหน็ดเหนื่อยลำบากถ่ายเดียว แม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากกระทำให้เป็น ญาณ กระทำให้เป็นที่ตั้งอาศัยให้มั่นคง สั่งสมปรารภด้วยดีถ้าอมนุษย์จะพึงกระทำจิตของภิกขุนั้น ให้ฟุ้งซ่านอมนุษย์นั้นพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความเหน็ดเหนื่อยลำบากถ่ายเดียวฉะนั้นเหมือนกัน ดังนั้นพระศาสดาก็ สอนให้เราเนี่ย หมั่นเจริญเมตตาเจโตวิมุตตินะป้องกันได้หลายอย่าง ป้องกันอันตราย อันเกิดจากอมนุษย์ ป้องกัน นะการที่อมนุษย์จะทำให้ จิตของเราฟุ้งซ่านขึ้น พระศาสดาตรัสว่าภิกขุทั้งหลายกลอนทั้งหลายของเรือนยอดทั้งหมดไปรวมกันที่ยอด ประชุมกันที่ยอดมียอดเป็นที่รวม สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดย่อมรวมกันเข้าที่ยอดแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย อกุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ฉะนั้นเหมือนกันแล อกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีอวิชชาเป็นมูล ประชุมกันที่อวิชชามีอวิชชาเป็นที่รวมอกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมรวมกันเข้าที่อวิชชา เพราะเหตุดังนี้นั้นพวกเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่าพวกเราจะเป็นผู้ไม่ประมาท พระองค์ตรัสที่เชตวันว่า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญข้อความข้อนั้นเป็นไฉน ฝุ่นเล็กน้อยที่เราช้อนขึ้นไว้ที่ปลายเล็บนี้กับมหาปฐพีนี้อย่างไหนมากกว่ากัน ภิกขุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปฐพีนั่นแหละมากกว่า ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคทรงช้อนขึ้นไว้ที่ปลายพระนาคานี้ มีประมาณน้อยย่อมไม่ถึง แม้ซึ่งการนับย่อมไม่ถึงแม้ซึ่งการเทียบเคียงย่อมไม่ถึงแม้ซึ่งส่วนแห่งเสี้ยว เพราะเทียบกับมหาปฐพีเข้าแล้วฝุ่นที่พระผู้มีพระภาคทรงช้อนขึ้นไว้ที่ปลายพระนาคามีประมาณเล็กน้อย ภิกขุทั้งหลาย สัตว์กลับมาเกิดในหมู่มนุษย์มีประมาณน้อยสัตว์ไปเกิดในกำเนิดอื่นจากมนุษย์มีมากกว่าทีเดียว ฉะนั้นเหมือนกัน อันนี้พระองค์ก็เปรียบเทียบภาพรวม ปริมาณสัตว์ทั้งหลายที่มาเกิดในมนุษย์ กับที่ต้องไป เกิดในกำเนิดอื่น กำเนิดอื่นก็มี ตั้งแต่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเทวดาอย่างนี้ แต่พอไปเทียบเทวดาอีกก็จัดว่ามีน้อยอีก รวมแล้วสามคติข้างล่างมากที่สุด ที่เชตวันอีกเช่นกันพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย สกุลใดสกุลหนึ่งมีสตรีมากมีบุรุษน้อย สกุลเหล่านั้นย่อมถูกพวกโจรปล้นได้ง่ายแม้ฉันใด ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งไม่เจริญเมตตาเจโตวิมุตติไม่กระทำให้มากแล้ว ภิกขุรูปนั้นย่อมถูกพวกอมนุษย์กำจัดได้ง่ายฉะนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายสกุลเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีสตรีน้อยมีบุรุษมาก สกุลเหล่านั้นย่อมถูกพวกโจรปล้นได้ยาก แม้ฉันใดภิกขุรูปใดรูปหนึ่งเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากแล้ว ภิกขุรูปนั้นย่อมเป็นผู้อันอมนุษย์กำจัดได้ยากเพราะเหตุดังนี้นั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากกระทำให้เป็นดุจยานกระทำให้เป็นที่ตั้งอาศัย ให้มั่นคงสั่งสมปารภด้วยดี ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ ในกรณีของสตรีมากบุรุษน้อยเนี่ยพระองค์เปรียบเทียบ เกี่ยวกับเรื่องพระสัทธรรมอีกเช่นกัน นั้นถ้า พระสัทธรรมเนี่ยมี กรณีของภิกขุณี เหตุที่ พระศาสดาปฏิเสธพระอานนท์ ก็บอกเนี่ยถ้า ตระกูลใดมีสตรีมากบุรุษน้อยเนี่ยตระกูลนั้นจะเสื่อมสูญไปได้เร็ว ดังนั้นในธรรมวินัยของพระองค์เนี่ย พระองค์ก็เลยห้าม อานนท์ถึงสามครั้ง แต่เมื่อ พระอานนท์ยกเหตุของการที่สตรีมาบวชเป็นบรรพชิตแล้ว ทำโสดาบันให้แจ้งได้ไหมสกทาคามีได้ไหมจนถึงอรหันต์เนี่ย พระศาสดาก็บอกได้ นั้นก็เลย ขอให้มีสตรีเข้ามาบวช พระองค์ก็เลยตั้งครุธรรมแปดประการขึ้นมา โดยพระองค์ก็อุปมาเหมือน ทำนบน้ำที่มันพังลง แล้วก็ครุธรรมแปดประการเนี่ยเป็นการเหมือนการสร้างทำนบใหม่ขึ้นมา ป้องกันไม่ให้น้ำมันไหลออกหมด ป้องกันไม่ให้พระพระสัทธรรมเนี่ยสูญหาย ดังนั้นพระผู้มีพระภาคทรงมองพระสัทธรรมเป็น เป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่ง ที่เชตวันอีกเช่นกันพระผู้มีพระภาคตรัสว่า สมัยนั้นแลภิกขุใหม่รูปหนึ่งเข้าไปสู่สกุลเกินเวลา ภิกขุทั้งหลายจึงกล่าวกับเธออย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุ อย่าเข้าไปสู่สกุลเกินเวลาเลย เธอถูกพวกภิกขุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่จึงกล่าวอย่างนี้ว่า ก็ภิกขุชั้นเถระเหล่านี้ จักสำคัญสกุลทั้งหลายว่าควรเข้าไปหา ส่วนเราไฉนจักเข้าไปไม่ได้ จะเปรียบเทียบให้อีกสำนวนหนึ่งของมหาจุฬา ได้ใช้การแปลอย่างนี้ว่าภิกขุนวกะรูปหนึ่ง เข้าไปสู่ตระกูลเกินเวลา ภิกขุทั้งหลายจึงกล่าวตักเตือนเธอว่าท่านอย่าเข้าไปสู่ตระกูลเกินเวลาเลย เธอถูกภิกขุทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกขุผู้เป็นเถระเหล่านี้จักสำคัญตนว่า ควรเข้าไปสู่ตระกูลทำไมเราจักเข้าไปไม่ได้ ครั้งนั้นภิกขุทั้งหลายจำนวนมากเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกขุนวกะรูปหนึ่งในธรรมวินัยนี้ เข้าไปสู่ ตระกูลเกินเวลา เธอถูกภิกขุทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกขุผู้เป็นเถระเหล่านี้จักสำคัญตนว่าควรเข้าไปสู่ตระกูลทำไมเราจักเข้าไปไม่ได้ ภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว มีสระใหญ่ที่ชายป่าแห่งหนึ่ง ช้างทั้งหลายอาศัยสระนั้นอยู่ ช้างเหล่านั้นลงสู่สระนั้นแล้วใช้งวงถอนเหง้าและรากบัวขึ้น ล้างให้ดีแล้ว เคี้ยวกินเหง้าและรากบัวที่ไม่มีโคลนตมอย่างอร็ดอร่อย การกระทำอย่างนั้นย่อมมีประโยชน์ต่อผิวพรรณและ